เราเป็นมนุษย์ใช่ไหม มนุษย์เขาแปลว่าอะไร มนุษย์แปลว่าอะไร มนุษย์เขาแปลว่าสัตว์ใจสูง สัตตาสัตว์ใหญ่ปานาสัตว์เล็กใช่ไหมภูตาสัตว์ผู้พูดผี บุคลาสัตว์บุคคลอัตตาภาวะปริยาปนาสัตว์ที่มีอยู่ในตัวตนของเรานี้อิทธิโยสัตว์เพศหญิงปุริสาสัตว์เพศชายอริยาสัตว์ประเสริฐอนิริยาสัตว์ไม่ประเสริฐเทวาสัตว์เทวดา มนุษย์สาสัตว์ใจสูงวีนิปาติกาสัตว์ใจต่ำมนุษย์สาแปลว่าสัตว์ใจสูง เราเป็นมนุษย์นะ อย่าทำตัวเองให้ขาดทุนสิ มนุษย์เป็นภพกลางๆนะ วันนี้มาชี้แนะเตือนสติ ให้เข้าใจบ้าง มีแต่ความกังขามีแต่ความสงสัยเต็มหัวอกกันหมด ตั้งแต่พรหมก็ยังไม่รู้ พรหมมีสี่หน้าหน้าหนึ่งคืออะไรหน้าสองหน้าสามหน้าสี่ก็ยังไม่รู้ แต่ก็ไปถือว่าพรหมก็พรหมวิหารนั้นอันนั้นมันวิหารธรรมเครื่องปฏิบัติจะเข้าสู่หมู่พรหม ถ้าเราปฏิบัติตามพรหมวิหารสี่นั้นพวกเทพที่อยู่บนพวกพรหมจะเป็นพรหมชั้นไหนก็ช่างถ้าหากภูมิปัญญาภูมิใจของเรามันละเอียดลงไปแล้วภูมิชั้นนั้นเขาจะมาแห่ทันทีเลย เขาจะประกาศป่าร้องอะไรว่านี่ พนายทั้งหลายนู่นนะสหายพวกเราจะขึ้นมาแล้วจากโลกมนุษย์เขาดีใจมากเขาภูมิใจมากเราเตรียมไปแห่มาสิ เพราะเขาจะหมดบุญแล้วเขาจะมาอยู่กับพวกเราแล้ว พวกพรหม เขาจะมาเอง นำราชรถนำอะไรมาแห่มาแหนมีแต่วงอะไรเขาแห่กันทันทีแล้วมาแห่พวกเราไป ทำให้มันถึงสิ อยากได้อยากถึงอ่ะ อย่างนั้นพระอริยเจ้าพระอรหันต์ครั้งพุทธกาล เมื่อครั้งพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ก็พากันปฏิบัติสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็ตอนมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วพวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งอาการ32เหมือนกันจริงไหม ถ้าเราปฏิบัติมันจะไม่ได้หรือ ถ้าเราทำจริงอ่ะ เราทำกันจริงไหมล่ะ ถามตัวเองตรงนี้อย่าไปถามคนอื่นเลย ทำไมครั้งพุทธกาลเมื่อเวลาไปฟังเทศน์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอไปฟังแล้วจิตจะไม่ตั้งอยู่ในระดับพระโสดาแล้ว โสดาปัตติโสดาปัตติผล มีศรัทธาแก่กล้าแล้วขออุปสม